สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Pie Play Chanal อีกแล้วนะคะ
ในขณะที่ วัดเองก็ทำงานหนักค่ะคุณผู้ชมที่สมุทรสาครเจ้าอาวาสวัดสุทธิจริงๆก็
ก็คลิปนี้นะคะก็จะต่อจาก EP ที่แล้วแล้วก็ EP ที่แล้วด้วยนะคะทุกคน
รื้อถอนเมรุวัดนะคะเนื่องจากว่าเผาศพที่ติดเชื้อโควิด
ที่เราทำคลิปรีวิวขนมไปนะคะจะมีทั้งหมด 3 EP อันนี้ก็จะเป็น EP สุดท้ายนะที่เราจะรีวิวขนมที่มีน้าส่งมาให้นะคะ
ผู้เสียชีวิตจำนวนเยอะจนกระทั่งกล่องเกิดแตกร้าวต้องสร้างกันใหม่ค่ะ
นี่ก็จะเป็นขนมตัวนี้เลย
เมื่อผู้สื่อข่าวเดินทางไปดูที่วัดโกรกนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครก็ไปพบกับท่านพระครูวิสุทธิ์
นี่เหมือนตัวอย่างจากคลิปที่แล้วนะคะทุกคน นี่กล้องซูมมากล้องซูมมา ก็จะเป็นขนมแท่งๆนะแต่พายไม่รู้เหมือนกันว่า
สิทธิคุณเจ้าอาวาสวัด ท่านกำลังดูการรื้อถอนกล่องเมรุเผาศพชายเดิมนะคะ
มันเป็นยังไงมัน เหมือนเขาจะเคลือบช็อกโกแลตนะคะ
ก็มีช่างเหมา
ไม่รู้ว่าจะรสชาติเหมือนโอโจ้หรือเปล่านะคะแต่ว่าเราต้องมาลองนะ
เคลื่อนย้ายขึ้นไปแล้วก็ ค่อยๆขุดลงไปที่เมรุค่ะส่วนบนส่วนยอดเมรุ
มาเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูเลย นี่อุ้ย
จากนั้นก็ค่อยนำส่วนล่างของกล่องออกจากสภาพ
นี่ทุกคนเขา พายไม่รู้ว่ามันรสเดียวกันหรือเปล่านะ
ที่เราไปเห็นนะคะ
แต่ว่า
ว่าเป็นรอยแตกร้าวขึ้นไปเนี่ยค่ะ
มันมีหลายสีมากนี่พายให้ดู
แล้วก็เริ่มแยกออกจาก
นี่ทุกคน
กล่องเมรุ
อ่ะมีสีสีนะคะทุกคน
เมื่อ เห็นแบบนี้ เจ้าอาวาสบอกว่าโควิดแพร่ระบาดนั้นเสียจำนวนมาก
นี่ก็จะมีอยู่สีสีนะทุกคนมีสีม่วงสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สี
ในบอกว่าต้องเผาศพวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3รายนะคะ
เหลืองแล้วก็สีทองนะคะทุกคน สีส้มอะไรสีส้ม
ทำให้เตาเผาศพที่สร้างมาเกือบ 20 ปีเกิดการชำรุดต้องรื้อถอนนะคะเพื่อที่จะสร้างกล่องเมรุขึ้นมาใหม่
มาค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะคะ แต่ขอดูแพ็กเกจก่อน แพ็กเกจเขาพายรู้สึกว่ามันน่าจะคล้ายกับ ไอขนมปังเคลือบช็อกโกแลต
โดยจะมีการเปลี่ยนเตาเปลี่ยนเป็นเตา
อะไรประมาณนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ
สแตนเลสแล้ว
กิน
แล้วก็จะสร้างขึ้นใหม่อีกหนึ่งเตาด้วยนะคะ เพื่อสามารถใช้ควบคู่กันไปได้
อุ้ย เคลือบช็อกโกแลตแบบจุกมากอะทุกคน
ซึ่งถ้าหากสร้างเสร็จทั้งสองเมรุ
นี่ดูดิ
ก็จะรับเผาศพผู้เสียชีวิตได้
ช็อกโกแลตแบบเป็นชั้นอย่างนี้เลย
5 ทุ่ม รวมจะประมาณ 5-6 ศพ
มาเดี๋ยวเราจะมาลองกิน
โดยจะคาดว่า
กลิ่นแบบ
ใช้เวลาประมาณ 20วันถึงจะแล้วเสร็จค่ะ
ช็อกโกแลตแบบเข้มข้นมากทุกคน
เจ้าอาวาสก็
ไม่ชอบกินอะ
มาสำหรับ
ไว้ดมอย่างนี้ก่อนนอนได้นะเนี่ย
ผู้มีจิตศรัทธานะคะสามารถที่จะ
มางั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ
ร่วมบริจาค ไปที่บัญชีธนาคารกรุงไทยค่ะ เลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ
ข้างใน
7270726612 หรือว่าจะไปทำบุญได้นะคะ
ใครอธิบายไม่ถูกนะคะ มันคือไส้อะไรข้างในแต่ข้างในมันมีไส้นะคะทุกคนแบบ
เจ้าอาวาสโดยตรงเลยที่ วัดโกรกกรากที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
มันจะเป็นแบบ ไส้แบบนิดๆอะค่ะ มันไส้แบบเคลือบๆกับขนมไปเลย
มาร่วมบุญกันนะคะ ส่วนอีกรายหนึ่งค่ะตอนนี้เป็นเรื่องของผู้ป่วยที่เขาติดโควิด -19 แต่ว่าหายแล้ว
แต่พายไม่รู้นะ ว่ามันคือไส้วานิลาหรือนมหรืออะไร หรือว่ามันผสมกัน เพราะว่า ไส้ข้างในมันค่อนข้างที่จะอธิบายยาก
ก็กลับไปกักตัวที่บ้านต่ออีก 14 วัน
แต่ตัวช็อกโกแลตอันเนี่ย
แต่กลับว่าพอกลับบ้านเข้าไปอยู่ในพื้นที่ มีชาวบ้านส่วนหนึ่งไม่พอใจ
อร่อยมากชอบช็อกโกแลตนะคะแต่ถ้ากินรวมกันก็ถือว่า
แล้วก็เคย ปากมีเสียงทะเลาะกันพยายามจะให้กักตัวอยู่ที่นั่น
อร่อยนะกินเป็นแบบของว่างดูหนังได้นะคะทุกคน
กลายเป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมานะคะ
ซึ่งพายแต่ว่า รสชาติของอันนี้น่าจะเอ้ย
คนที่เห็นคลิปนี้ก็บอกว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
เหมือนกันไหมอะ เฮ้ยทุกคนเหมือนกันไหม
ให้คุณผู้ชมดูภาพที่เกิดขึ้นจากแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ
โอเค รสชาตินะคะทุกคน มีสีสีก็รสชาติเหมือนกันหมดเลยนะคะทุกคนนี่
เนี่ยค่ะ เป็นช่วงที่ชาวบ้านเขาไปรวมตัวกัน
นะคะทุกคน
แล้วไปไล่จับคุณลุงคนนี้ที่ส่งสื่อ
งั้นสำหรับวันนี้นะคะก็ ขอจบ EP แล้วนะสำหรับ EP 3 นะคะทุกคน
เพราะคนนี้เนี่ยส่งสื่อจากโควิด -19 หมอให้กลับบ้านได้แล้วแต่ว่าไปกักตัวต่ออีก 14 วัน
อยากให้ต่อ EP อะไรหรือว่า รีวิวขนมแบบแปลกๆอีก เดี๋ยวพายค่อยไปซื้อมาแล้วก็นำมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะขนมที่เพื่อนๆอยากรู้ว่าข้างในมันเป็นยังไง
ชาวบ้านรู้ มารวมกันอยู่ตรงนี้แล้วมาไล่หมอ จากนั้นเนี่ยก็มีปากมีเสียงคนที่กักตัวอยู่นะคะ
แล้วก็คลิปอื่นๆสามารถขอมาให้ได้เลยนะว่าอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ งั้นสำหรับวันนี้พายขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
ในคลิปก็มีข้อความบรรยายไว้แบบนี้ค่ะ บอกว่าติดโควิดรักษา